เมื่อเพื่อนหิวตอนดึกนะคะ เราก็ต้องสนอง need ไปดูต้นเรื่องค่ะ เดี๋ยวก่อนที่ว่าตอนเที่ยงคืนนะคะ เห็นคลิปไก่ทอดของหมูแจ่วก็ออกมากิน แต่ก่อนหน้านั้นมีเพื่อนทักมาว่าอยากกินข้าวด้วยนะคะ แต่ว่าก็หายไป เราก็เลยออกมาจัดไก่ทอดค่ะ พอถึงร้านปุ๊บข้อความก็เด้งมาค่ะ กินไป อ้าวนางเงียบไปนางทักมาว่าอยากกินหมูกระทะแล้วก็เงียบไปนะคะ สุดท้ายมาบอกว่าเอาฉันเตรียมตัวอยู่กับบ่บอกเลยติยาย เตรียมตัวโดนไปบ่เธอ เอาลองว่ามาดูเป็นหยังคือมิดไปแล้วก็ให้ฉันไปหับ
ตื่น ตื่นตอนประมาณสี่ทุ่มกว่าๆพี่พลอยโทรมาแบบอยู่ไหนแต่เลยตื่นเลย แล้วก็หิว
ก็เลย
คือทีแรกอาจจะไม่กิน แล้วก็หิว แล้วก็เลยแบบตั้งใจว่าแบบฉันต้องเจอหมูกระทะ จริงๆนะจะจะกินตั้งแต่เสร็จงานเนาะ แต่ว่ามันอิ่มเพราะว่าไปถ่ายงานร้านคุณโมแล้วแบบ คุณโมก็จัดชุดใหญ่มาให้ฉันกิน ฉันกินบักคักเลย ทำบอกคุ้งบุนี่
อืม อืม
มันฉันก็เลยรู้สึกแบบ
อืม
ฉันจะไปกรุงเทพสี่ห้าวันไง
<laughs>
ฉันก็เลยจะไม่ได้กินรสชาติแบบนี้
โอเค อ่ะ แล้ว เค เอฟ ซี ฉันล่ะ
<laughs> มันอุ่นได้ค่ะพี่
<laughs> เบิ่งคนหิวสู่
พักก่อนเนาะ
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่นี่ก็หิว
ไปซ่อนอะไรตรงนั้นน่ะ
บ้านอยู่ใกล้นางสุดก็ต้องได้ไปรับนางมากิน แล้วก็เอานางมาส่งกลับบ้านนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ วันนี้ already operation ค่ะ
ใช่ค่ะ Operation
ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ยังมี part สองค่ะ ติดตามมาเลยนะคะ